สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเงินรายได้ของสถานศึกษากันต่อนะครับ ซึ่งสถานศึกษาในที่นี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นสถานศึกษาในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายได้และรายจ่าย และการจ่ายเงินของสถานศึกษา สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2562 นะครับ ซึ่งคำจำกัดความของสถานศึกษาเนี่ยก็หมายถึงสถานศึกษาที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีอำนาจหน้าที่หรือวัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษา เช่น สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียน ศูนย์การศึกษา วิทยาลัย หรือสถาบันเป็นต้นนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของ การใช้จ่ายเงินของสถานศึกษาเนี่ยมีวิธีการอย่างไรนะครับ ซึ่งตามระเบียบข้อ 11 เนี่ยกำหนดเอาไว้นะครับว่าการที่สถานศึกษาของท้องถิ่นจะใช้จ่ายงบประมาณได้เนี่ยนะครับ เงินรายได้ที่สถานศึกษาได้รับ ให้ใช้จ่ายตามภารกิจของสถานศึกษานะครับ ประการแรกเลยนะครับ เราต้องไปดูภารกิจบทบาทหน้าที่ของสถานศึกษานะครับ ว่ามีบทบาทภารกิจอย่างไร หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้จัดทำเป็นโครงการหรือกิจกรรม แล้วบรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณของสถานศึกษานะครับ ให้จัดทำเป็นโครงการกิจกรรมบรรจุในแผนนะครับ โดยแผนเนี่ยจะต้องผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อผ่านความเห็นชอบแล้วนะครับ ก็ให้หัวหน้าสถานศึกษาเนี่ยประกาศใช้แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณของสถานศึกษา จึงจะดำเนินการใช้งบประมาณ ซึ่งสถานศึกษาได้รับเนี่ยสามารถใช้งบประมาณได้นะครับ ก็คือต้องจัดทำเป็นโครงการบรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณนะครับ ผ่านความเห็นชอบและก็ประกาศใช้จึงจะใช้งบประมาณได้นั่นเองนะ